ติดตามนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมประโยชน์ให้ประชาชน เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน ในรายการ ร่วมสร้างประเทศไทยทาง FM 95.5 MHz
ครับอย่างที่บอกครับว่าในช่วงนี้อยู่ในช่วงของการอภิปรายร่างพรบงบประมาณ 2568 นะครับซึ่งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 อยู่ที่ 3,752,700 ล้านบาทนะครับคาดว่าในเรื่องของการจัดเก็บได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,887,000 ล้านบาทและก็จะมีการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลอยู่ที่ประมาณ 865,700 ล้านบาทนะครับเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีบอกอย่างนี้คุณผู้ฟังน่าสนใจว่าท่านบอกว่าแม้ว่างบประมาณในปีนี้จะเป็นการขาดดุลเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ารัฐบาลได้มีการจัดสรรรายจ่ายลงทุนไว้จำนวน 98,224 ล้านบาทหรือว่าคิดเป็น 24.2% ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะจากปีก่อน 27.9% และก็เป็นอัตราที่สูงสุดในรอบ 17 ปีที่ผ่านมาดังนั้นการบริหารงบประมาณรายจ่ายเป็นการใช้จ่ายเพื่อดำเนินงานตามนโยบายของรัฐและกระตุ้นเศรษฐกิจตามกรอบวินัยการเงินการคลังใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เงินไหลไปสู่ประชาชนและก็ภาคธุรกิจนะครับสร้างการเจริญเติบโตให้กับประเทศพัฒนาศักยภาพอย่างยั่งยืนและเป็นไปตามกฎหมายท่านนายกย้ำเลยนะว่าไม่มีการหมกเม็ดไม่มีการนำไปใช้จ่ายในทางที่ไม่ถูกต้องซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีทุกๆคนนะครับรวมถึง ในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็สามารถที่จะตอบคำถามได้ทุกคำถามมันก็เลยมีการพูดคุยนะครับโดยทางฝ่ายค้านนะครับถามขึ้นมาว่าแล้วนโยบายหลักของท่านล่ะที่มีการหาเสียงไปก่อนหน้านี้เรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะทำได้จริงหรือไม่และก็เงินนี้เนี่ยจะไปถึงพี่น้องประชาชนได้จริงหรือไม่นะครับเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเสียงแข็งเลยบอกว่าเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยจะถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างน้อยๆนะครับคุณผู้ฟังอยู่ที่คนไทยประมาณ50ล้านคนจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงครับตั้งแต่ระดับฐานรากกระจายไปยังพื้นที่ทั่วประเทศ ท่านใช้คำว่าจะเกิดเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ จะให้คุณผู้ฟังนะครับที่ติดตามอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคอการเมืองไม่ใช่คอการเมืองนะครับก็ต้องติดตามเรื่องนี้ ว่าจะ มีการนำเงินดิจิทัลวอลเล็ตออกมาได้เมื่อไหร่แต่ว่าคาดว่าจะเป็นเร็วๆนี้แหละครับที่จะได้มีการนำออกมาใช้นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีการอภิปรายในส่วนของการร่างพรบตรงนี้นะครับท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็พูดถึงเรื่องของงบประมาณบอกว่างบประมาณรอบนี้เนี่ยเหมือนกับงบขี้เหร่หรือเปล่าเป็ดขี้เหร่หรือเปล่านะเพราะว่าเป็นการทั้งหลอกสภาทั้งทำสัดส่วนรายได้สุทธิน้อยกว่าเดิมนะครับทั้งทำงบประมาณขาดดุลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ขณะเดียวกันนะครับท่าน ดนุพรปุณกันนะครับหรือว่าพี่บรูคเนี่ยพี่บรูคสสพรรคเพื่อไทยเนี่ย บอกว่าเรื่องนี้นะท่านจะบอกว่าเป็นเป็ดขี้เหร่เป็ดง่อยเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าเป็ดง่อยตัวนี้เนี่ยเกิดแล้วก็เติบโตมานะครับแต่ว่ารัฐบาลนี้รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็จะจัดงบในปี 2568 เพื่อรักษาเป็ดง่อยให้ลุกขึ้นยืนได้และก็ไม่ใช่ลูกเป็ดขี้เหร่อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการนำไปพัฒนาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับสร้างงานสร้างอาชีพโอกาสงานต่างๆสร้างรายได้นะครับ
ติดตามรับฟังรายการร่วมสร้างประเทศไทยทาง FM 95.5 MHz